เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายศุภณัฏฐ์ ปังวา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ obec Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประวัติการศึกษา การศึกษาสูงสุดของข้าพเจ้า จบการศึกษาปริญญาตรี พุทธศาสตรบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ลำพูน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เบื้องต้นดังนี้ ข้าพเจ้าได้เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสอง รวมอายุราชการ หก ปี สิบ เดือน ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งข้าราชการครู ได้ยึดมั่นในหลักการครองตนครองคนครองงาน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ข้าพเจ้าได้ออกแบบนวัตกรรม การพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ คู่คุณธรรม ด้วยรูปแบบ ซี พี Model เป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต ช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการคิด และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรกำหนดไว้ ผ่านการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง พี หนึ่ง หรือ Plan เป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล วางแผนการจัดการเรียนการสอน คิดหาแนวทางพัฒนานักเรียนกำหนดกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียน เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ขั้นที่สอง พี สอง Participate การมีส่วนร่วม เป็นขั้นตอนของเครือข่ายในการร่วมมือ และมีส่วนร่วมเพื่อร่วมกันพัฒนานักเรียนในสี่กิจกรรมคือ กิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีคนดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง กิจกรรมที่สอดคล้องกับมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง มีคุณธรรม กิจกรรมที่สอดคล้องกับหนึ่งผู้เรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ และกิจกรรมที่สอดคล้องกับจิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี ขั้นที่สอง พี สอง Participate การมีขั้นตอนที่สาม พี สาม Performance การลงมือปฏิบัติ นักเรียนได้มีการลงมือปฏิบัติตามกิจกรรมที่กำหนดตามแผนงาน มีการนิเทศติดตาม การดำเนินงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง และประเมินผลในแต่ละกิจกรรม ขั้นที่สี่ พี สี่ Practice การปฏิบัติได้จริงจนประสบผลสำเร็จ ตามที่ปรากฏในตัวชี้วัดร่วมดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานครบทั้ง แปด ข้อ ผลการประเมินความประพฤติปฏิบัติตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนอยู่ในระดับดีเยี่ยมคิดเป็นร้อยละที่สอง
องค์ประกอบที่หนึ่งร้อย
ผลการพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติงานราชการตามที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติตนตามรอยพระยุคลบาท การน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตส่วนตัว และการพัฒนาตนด้านการจัดการเรียนรู้ ได้ค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการสอน สามารถนำองค์ความรู้ ทักษะกระบวนการที่ได้รับนั้นไปพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้เรียน ด้วยกระบวนการวิจัย กระบวนการกิจกรรมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จนมีผลงานที่เป็นเลิศองค์ประกอบที่สาม การดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทด้านการจัดการเรียนการสอนระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะได้สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลำพูน โดยเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาเปตอง เป็นตัวแทนจังหวัดลำพูน การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้รับผิดชอบงานรวบรวมเอกสารการทำบทความวิชาการ และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สัมมนาบนเวที วิชาการนำเสนอผลงานโรงเรียนต้นแบบ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เชิงรุก Active Learning ครั้งที่สอง ระดับภาคเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นคณะทำงานเพื่อรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาทุกด้านอยู่ในระดับดีมาก เด็กหญิงณัฐมนเรืองรองรักพนา เด็กหญิงบุษบายิ่งคุณจตุรัส เด็กหญิงสุภาพิษโตทับทอง เด็กหญิงสุทธิดาสุขแดง และเด็กหญิงสุมนทราปู่เงิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่เจ็ดการแข่งขันโครงงานคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่เจ็ดสิบ จังหวัดน่าน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาววรินทร์ไพรวิสุทธิ์ นางสาววิริยาปัญญาภูสกุล นางสาวพิวิภาทาสุดพุทธา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กีฬาเปตองประเภทคู่หญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า จังหวัดลำพูน ได้เป็นตัวแทนระดับภาคเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติชิงแชมป์ประเทศไทย และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะได้สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลำพูน จากผู้ว่าราชการจังหวัด ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้างานชุมชนสัมพันธ์ ประสานงานระหว่างโรงเรียนชุมชนและวัดบวกกับเป็นคณะทำงานขับเคลื่อนกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย ได้นำนักเรียนมีส่วนร่วมกับชุมชนและวัดทำให้มีผลงานเชิงประจักษ์ร่วมกันดังนี้ ชุมชนวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เป็นตัวแทนของจังหวัดลำพูนได้รับการประเมินเป็นสุดยอดชุมชน สิบ ชุมชนอันดับที่ แปด ของประเทศ จากสำนักงานกระทรวงวัฒนธรรมแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นคณะทำงานรวบรวมข้อมูลชุมชนพระบาทห้วยต้ม ได้รับโล่เกียรติคุณรางวัลค่าของแผ่นดิน จากสำนักนายกรัฐมนตรี คณะกรรมการเอกลักษณ์แห่งชาติ ประเภทชุมชนด้านการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และนี่คือหลักการครองตน ครองคน ครองงาน เรียนรู้พัฒนาต่อยอดตามอุดมการณ์ในการทำงานของข้าพเจ้า เพื่อพัฒนาวิชาชีพครูสู่ครูมืออาชีพ และพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรม อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ